นี่ ขอชูมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงหน้าเวทีของทีมงานสามเดือนว่าง ได้ณโอกาสนี้พี่น้องเอ้ยเอาเจ้า เชื่อ ฮิฮิ เอาซ้ายแอลเนี่ยละซ้ายแอล ฮิ เอาพร้อมกัน ฮิ ชิฮิฮิฮิ เจ้ เอาเจ้าอีลาเจ้าเร็วๆ ฮิฮิฮิ จวดจวดจวด เอาฮึบลาฮึบลาฮึบ คือส่งเต้นบ่ถือกันแท้เนาะบ้านนี้เนาะ อาจารย์นักดนตรีครับเศร้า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 อาจารย์นักดนตรีครับ โอ้ยฉันบ่ไหวแล้วเมื่อยหลายคิดท่าว่าตั้งแต่บ่ายเบิดมือเบิดคืนคิดก็บ่ออกตอนนี้ตันแล้ว เศร้าได้บ่นี่ เมื่อย ฉันบ่ไหวแล้ว เมื่อยแฮง ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดบันเทิงเล่นๆแต่ตอนนี้คิดไปคิดมานี่พวกเฮาต้องเต้นให้โดดเด่นบนเวทีงานประจำปีให้ได้เด้เฮาสิมาเฮ็ดงกๆแงกๆงึกๆกักๆนี่บ่ได้แล้วเออเฮาต้องจริงจังให้แล้วถ้าพวกเฮาอยากเป็นดาวนั่น พวกเฮาก็ต้องทุ่มทั้งแรงกายแรงใจได้บ่แม่นสิมานั่งเศร้าโศกจังซี่โอ๊ยแต่ตอนนี้ก็ล้าแฮงจักสิเฮ็ดจังใด อ้า เศร้าซะบ่ เอ้า จังใดเฮาก็ซ้อมมาคักมาแน่ล่ะล่ะเออพวกเฮาต้องเฮ็ดโซ่นี่โซ่วัฒนธรรมอีสานนี่ให้ได้ อืมต้องสู้สู้คักๆเอาบ่ เอาบ่ นอกจากคิดบ่ออกแล้วตอนนี้ฉันก็ล้าแห้งคิดท่าก็บ่ออกเมื่อยล้าไปเบิดแล้ว โอ้ย คิดไปคิดมาก็เสียดายที่แบบท่าที่เฮาคิดเมื่อคืนนั่นนะ เอาจังใดดีล่ะเธอ ห่วย ซ้อมกันมาเฮ็ดกันมาคิดการแสดงกันมาปานนี้เฮาสิล้มเลิกโปรเจกต์นี่มันสิคือบ่ พวกเฮาต้องเป็นดาวหมอลำให้ได้เด้ ฮึบถอพวกเฮาฮึบ จังใดฉันว่าพวกเฮาลุกขึ้นมาเต้นเถอะจังใดก็คิดมาขนาดนี้แล้วสิมาล้มเลิกแบบนี้บ่ได้ดอกพวกเฮาต้องสู้ที่หญิงลุกลุกลุก หึอิหยังครับ เอาเอาพวกเฮาฮึบกรึบแบนสิได้มีแห้งไปต่อได้ ว้าว สุดยอด ว้าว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 คิดท่าออกแล้วแก้วมากเลยสุดยอด ไปหาซื้อโลดเด้อพี่น้องครับผม แบรนด์ซุปไก่สกัดฮึบดีดีย่ามเมื่อยย่ามลาย่ามคิดหยังบ่ออกเพิ่นกะซอยได้พี่น้องครับผม ไปหาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำโลตัสบิ๊กซีเซเว่นหรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฮอดหน้าเฮือนหน้าซ่านพี่น้องพร้อมเด้อ เอ้าฮึบกรึบแบน